สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับหยกใน Miracle by Me กันอีกแล้วนะคะ Pick a Deck Reading วันนี้ค่ะจะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับนิยายรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในที่นี้อาจจะเป็นคนคุยของคุณที่กำลังดำเนินความสัมพันธ์กันอยู่ หรือจะเป็นในลักษณะที่ ความสัมพันธ์เป็นในลักษณะมามาหายหายเขาคนนั้นแสดงพฤติกรรมบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันมากกว่าเพื่อน แต่มันก็ไม่ใช่แฟน แต่เขาก็ไม่ให้ความชัดเจนกับคุณสักที จนคุณอยากจะรู้ว่าจริงๆแล้วเขาคนนั้นคิดยังไงกับเรา และแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรต่อไปในอนาคต คลิปวิดีโอนี้มีคำตอบค่ะ ไพ่มีทั้งหมดสามกองด้วยกันนะคะ โดยกองที่หนึ่งจะเป็นกองนี้ กองที่สอง และกองที่สามค่ะ ขอให้เพื่อนๆตั้งจิตสมาธิให้แน่วแน่และมองไปที่กองไพ่ที่รู้สึกว่าเขาดึงดูดเรามากที่สุด แล้วให้คลิกไปฟังเรื่องราวเหล่านั้นค่ะ เมื่อฟังแล้วรู้สึกว่าเรื่องราวนั้นมันค่อนข้างตรงและมีโอกาสแนวโน้มเป็นเรื่องราวชีวิตของเรา นั้นแสดงว่าคุณอาจจะถูกโฉลกกับการดูดวงกับหยก หรือไพ่กองนี้อาจจะถูกโฉลกกับคุณค่ะ แต่ถ้าหากใครดูแล้วยังรู้สึกว่ามันไม่น่าจะใช่เรื่องราวของเรานะคะคุณหยก ก็ลองกลับมาเลือกไพ่ใหม่อีกรอบหนึ่ง แต่หากเลือกแล้วยังได้กองเดิมอยู่ นั้นแสดงว่าไพ่กองนั้นมีโอกาสที่จะเป็นเรื่องราวของคุณค่ะ สำหรับใครที่ชอบลักษณะการดูดวงแบบหยกนะคะ แอดไลน์ค่ะ byun underscore yok Facebook Fanpage หรือ Twitter at miracle by me ค่ะ ชื่อตาม YouTube เลยนะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันที่กองแรกกันก่อนนะคะ กองนี้ค่ะ อันดับแรกนะคะ หยกขอเช็คสถานะความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาก่อนนะคะ ว่ามันเป็นในลักษณะความสัมพันธ์รูปแบบไหนเนาะ อือหือ ไพ่ออกมาชัดๆโดนๆเลยนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ อาจจะเป็นในรูปแบบความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถเปิดเผยต่อหน้าสาธารณชนได้ ในบางท่านอาจจะดีลหรือคุยกับคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว หรือเป็นในลักษณะที่คุณและเขาเองต่างคนต่างมีคนในความสัมพันธ์ทั้งคู่ เขาเองอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้ว และคุณเองก็อาจจะมีคนของคุณอยู่แล้ว หรือเป็นในลักษณะที่แบบว่า เขามีคนคนคนคุยค่อนข้างเยอะพอสมควรและไม่สามารถโฟกัสเลือกใครได้ เอ่อ อย่างไรก็ตามคนที่เลือกกองนี้มีโอกาสสูงที่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันไม่ใช่ความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคน แต่มันจะมีเรื่องราวที่มากกว่านั้น อยากให้ระวังมากค่ะว่าคนที่คุณกำลังคุยหรือดีลความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว อย่างไรก็ตามอยากให้คุณลองไปเช็ค status สถานะของเขาดูนะคะ ว่าเขาปลอดโปร่งจริงไหมอะไรประมาณนี้เนาะ อือฮึ และลักษณะความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ on on off off ค่ะ ก็คือคุณและเขาอาจจะ เอ่อ วิ่งไปวิ่งมาในความสัมพันธ์นี้หลายรอบแล้ว อาจจะเป็นทางฝั่งคุณเองที่รู้สึกท้อถอยรู้สึกเหนื่อยอยากจะหยุดดำเนินความสัมพันธ์ครั้งนี้กับเขา แต่มันก็ไม่สามารถหยุดได้ เพราะว่ามันเหมือนมีแนวโน้ม หรือมีแรงดึงดูดบางอย่างที่ดึงดูดระหว่างคุณและเขาให้กลับเข้ามาจูน หรือเข้ามาคุยกันอีกรอบหนึ่ง ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันแบบเป็นความสัมพันธ์ที่ดำเนินกันมานานและในบางท่านอาจจะเคยแบบคุยกันถึง สาม สี่ ห้า ปีเลย แต่มันไม่สามารถพัฒนา ไปอยู่ในจุดที่ดีขึ้นมากกว่านี้ได้ อือฮึ ใช่ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันเป็นในลักษณะที่มันไม่สามารถเปิดเผยต่อหน้าสาธารณชนได้ และแบบมันเหมือนมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ต้องการอยากจะได้ความชัดเจนในความสัมพันธ์ครั้งนี้ อาจจะเป็นคุณหรืออาจจะเป็นเขาก็ได้ แต่อีกฝ่ายนั้นไม่สามารถให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ได้นะคะ และมันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างมั่นคงพอสมควร มันยากที่จะตัดกันออก ในบางท่านอาจจะมีการพูดคุยเจรจาอยู่แบบในสังคมเดียวกัน ในที่ทำงานเดียวกัน ในสายงานหรือในคณะการศึกษาเดียวกันในสำหรับน้องๆหนูๆที่อยู่มหาวิทยาลัยหรือโรงเรียนมา มาเปิดวิดีโอคลิปนี้ดูนะคะ โอเค เราขอดูความรู้สึกที่เขารู้สึกกับคุณหน่อยค่ะ โอเคค่ะ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ มันเป็นในลักษณะที่แบบ on on off off หลายครั้งเนาะ คือจริงๆแล้วเขาก็ <laughs> ให้ความรู้สึกในลักษณะที่แบบ กักกัก ก็คือว่าแบบจะให้คุณเต็มร้อยไหม ก็ไม่ได้ให้คุณเต็มร้อย แต่ในขณะเดียวกันอ่ะ เขาก็ ไม่ใช่ว่าไม่ชอบคุณ คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างอารมณ์สวิง และมีความแปรปรวนพอสมควร เพราะว่าจากหน้าไพ่แล้วคือความรู้สึกที่เขามอบให้คุณมันเป็นเหมือนกับการที่เขาเล่นชักกะเย่อกับคุณนะคะ ก็คือว่าเขายื่นให้ แล้วเขาก็ดึงกลับมา ยื่นให้ แล้วก็ดึงกลับมา มันก็จะเป็นแบบเนี้ยอยู่เรื่อยๆอะไรประมาณนี้ แล้วคุณล่ะคะ รู้สึกยังไงกับเขา อือฮึ คุณรู้สึกเหนื่อยและท้อแท้กับความสัมพันธ์ รู้สึกอยากจะถอยหลัง มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบมันเป็นไปไม่ได้เลยในความคิดของคุณ แต่คุณก็ยังต้องอยู่หรือแบบดำรงความสัมพันธ์ครั้งนี้ต่อไป เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณจะไป เขาก็จะง้อคุณ หรือในลักษณะเมื่อไหร่ที่เขาพอเหนื่อยละ พอละ อยากจะหยุดจากความสัมพันธ์นี้คุณก็ต้องหาเรื่องไปคุยกันกับเขา หรือแบบไปแบบ เอ่อ สนทนาพาทีอะไรกับเขาด้วย ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันเลยเป็นในลักษณะที่แบบ จะหยุดก็หยุดไม่ได้ จะไปก็ไปไม่ถึง มันเป็นในลักษณะแบบความสัมพันธ์ค่อนข้างหน่วงพอสมควรค่ะ ในบางท่านนะคะ อาจจะคุยกับคนทางไกล คุณและเขาอาจจะไม่ได้เจอกันแล้ว ในบางท่านอาจจะอยู่คนละจังหวัด หรืออยู่คนละตำแหน่งสายงาน ต่างชาติต่างศาสนาอะไรอย่างนี้คือได้หมดเลยค่ะ โอเคค่ะ และความสัมพันธ์จากนี้ไปถึงในอนาคตอะค่ะ มันจะเป็นอย่างไรเนาะ ความสัมพันธ์จากนี้ไปถึงในอนาคตมันจะมีคนใดคนหนึ่งที่ดำเนินความสัมพันธ์หรือแบบว่าทุ่มเทให้ความสัมพันธ์นี้มากพอสมควร แต่อีกฝ่ายกลับไม่ทำอะไรเลย ซึ่งอาจจะเป็นคุณหรืออาจจะเป็นเขาก็ได้ มันมีโอกาสที่คุณและเขาอะค่ะ จะเริ่ม take action หรือทำอะไร ในความสัมพันธ์ครั้งนี้มากขึ้น อาจจะแสดงจุดยืนหรือความชัดเจนในบางอย่างที่มันมากขึ้นโดยผ่านการเอาเรื่องของหน้าที่การงานหรือเรื่องธุระแบบ เอาเรื่องแบบซีเรียสเข้ามาคุยในความสัมพันธ์นี้ แต่อยากให้ระวังมากๆเลยคืออาจจะเป็นคุณก็ได้ที่ทุ่มเทในความสัมพันธ์ครั้งนี้มากเกินไป คือมันเป็นในลักษณะที่แบบ ถ้าหากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทุ่มเทในความสัมพันธ์มากเกินไป ฝ่ายนั้นก็ยังจะเป็นคนที่ทุ่มเทอยู่เสมอ ซึ่งอีกฝ่ายจะไม่ทำอะไรเลย ซึ่งอาจจะเป็นคุณก็ได้ หรืออาจจะเป็นเขาก็ได้ค่ะ อือฮึ ความสัมพันธ์ในอนาคตก็จะดำเนินไปอย่างนี้เรื่อยๆ แต่มันเหมือนจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เริ่มรู้แล้วว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเป็นไปไม่ได้ ฉันควรจะถอยออกมาจากความสัมพันธ์ครั้งนี้ ซึ่งอาจจะเป็นคุณ อ่ะฮะ เพราะว่ามันมีคน หรือมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ต้องการที่จะหยุด ที่จะไปต่อในความสัมพันธ์ครั้งนี้มองว่าอาจจะเป็นคุณค่ะ ที่จะหยุดในความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณจะรู้สึกสบายใจมากขึ้น รู้สึกแบบไม่เครียดอีกต่อไปจากที่ฉันเคยเครียดแบบเคยร้องไห้กินข้าวไม่ได้ นอนไม่หลับกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ คุณจะเริ่มปล่อยตัวปล่อยวาง รู้สึกปลงกับชีวิตมากขึ้น คุณจะรู้สึกแบบปล่อยให้มันเป็นไปเถอะ อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดเถอะ คุณจะรู้สึกแบบนี้ค่ะ โอเคค่ะ จบกันไปแล้วนะคะ สำหรับกองที่หนึ่งเนาะ นิยายรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ ถัดมาค่ะกองที่สองค่ะ เรามาดูกองนี้กันเลยนะคะ โอเคค่ะ อันดับแรกค่ะ หยกขอเช็คสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก่อนเนาะ รูปแบบความสัมพันธ์ใดคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเขามีบางสิ่งบางอย่างที่มันมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟน อันดับแรกเลยค่ะ เขาทำพฤติกรรมหรือทำบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่า ไม่ได้ทำกับคนอื่นแบบไม่ได้พิเศษกับคนอื่น แต่คุณรู้สึกว่ามันคือสิ่งที่มันมีความแบบพิเศษมากๆ เป็นไปได้ว่า เขาอาจจะไม่เคยเล่าเรื่องส่วนตัวให้ใครฟังเลย แต่เขาเลือกที่จะเปิดใจกับคุณ คุณรู้สึกว่าการกระทำนี้มันพิเศษมากกว่าคนอื่นๆ ที่เขาแบบ คุยหรือทำด้วย คือคุณสัมผัสได้อะค่ะ เขาจะแสดงพฤติกรรมหรือท่าทีบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่อะ มันต้องมีมากกว่านั้น แต่ในขณะเดียวกันเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะไรประมาณนี้อะฮะ แล้วคือคนที่คุณกำลังคุยหรือดีลอยู่ด้วยมันเป็นไปได้ว่า เป็นคนที่อายุมากกว่า หรืออาจจะเป็นคนที่มีฐานะ หน้าที่การงานที่มีความมั่นคงมากๆ แล้วแบบ เขาไม่สามารถแสดงพฤติกรรมอะไรบางอย่างมากเกินไปกว่า กว่านี้ได้ เพราะว่าถ้าหากแสดงไปมากกว่านี้เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณเองอาจจะไม่ปลอดภัย หรือตัวเขาเองอาจจะไม่ปลอดภัย อาจจะมีคนหลายคนจับจ้องในความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่ เลยเข้ามาในลักษณะของการเอาเรื่องของหน้าที่การงานเข้ามาพูดคุยเจรจากันอะไรประมาณนี้ค่ะ คือคุณและเขารู้กันดีว่าในการพูดคุยเจรจาเรื่องงานหรือโปรเจกต์ต่างๆ มันไม่ได้มีแค่นั้น แต่ในขณะเดียวกันคือมันมีบางสิ่งบางอย่างที่พวกคุณสัมผัสได้กันแบบอยู่ในจิตใจอะไรประมาณนี้คืออ่ะคู่คนที่เลือกกองนี้อาจจะสื่อสารกันภายในจิตใจอะค่ะ คือคิดถึงก็สื่อสารกันผ่านแบบโทรจิตอะไรประมาณนี้อือฮึ ใช่ อาจจะมีการดิวหรือคุยกันผ่านเรื่องของแบบหน้าที่การงาน และเขาคนนี้ค่อนข้างแบบ มั่นคงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ เขาชอบคุณพอสมควร คือคุณไม่ต้องน้อยใจว่าทำไมเขาถึงแสดงออกอะไรไม่ได้เลยจริงๆแล้วเขาชอบคุณมากๆ คุณอาจจะคือหนึ่งในสเปคที่ถูกใจเขาเลย แต่เขาไม่สามารถทำอะไรแบบไปมากกว่านี้ได้ อาจจะเป็นเพราะเรื่องของฐานะการงานหรือความมั่นคงบางอย่างอะค่ะ ทำให้เขาเปิดเผยความรู้สึกไม่ได้เนาะ อือฮึ แล้วถัดมาค่ะ ขอดูความรู้สึกเขาหน่อย ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกชอบคุณ อาจจะชอบคุณมานานแล้ว ในบางท่านเขาอาจจะแอบส่องคุณอยู่ห่างๆ ในโซเชียลมีเดีย หรืออาจจะเป็นคนที่แอบเฝ้ามองคุณมานานแล้ว แต่คุณน่ะไม่รู้ตัว อาจจะเป็นคนที่เคยแบบอยู่ในเรื่องราวสตอรี่ตั้งแต่อดีตของพวกคุณอะค่ะ มานานแล้วอะไรประมาณนี้ แล้วคุณล่ะรู้สึกยังไงกับเขา คุณรู้สึกชอบเขาเหมือนกันนะ แรกเริ่มคุณอาจจะไม่ได้ชอบเขา แต่ มันด้วยนิสัยทัศนคติใจคอบางอย่างระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ มันมีความตรงกันมากๆ มันเลยทำให้คุณเริ่มพัฒนาความรู้สึกกันกับเขามากขึ้น แล้วตอนนี้คุณกับเขาเรารู้สึกเหมือนกันหรือเปล่า จริงๆคุณและเขามีความรู้สึกที่เหมือนกัน แต่อาจจะเป็นเพราะการสื่อสารที่ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ อาจจะพูดคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องมองคนละด้านนะคะ คือ เหมือนกับคนที่ ขึ้นตึก เขาเลือกที่จะขึ้นลิฟต์ แต่คุณเดินบันได แต่เรามีจุดหมายเดียวกันคือชั้นสิบห้าอะไรประมาณนี้ค่ะ รู้ทั้งรู้ว่าแบบเราก็ชอบคุณ คุณก็ชอบเรา แต่มันสื่อสารกันไม่ค่อยรู้เรื่อง จึงทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันอาจจะถดถอยไปแล้ว จากที่แต่ก่อนมันเคยมีการพัฒนาไปถึงจุดขีดสุด อือฮึ แล้วสุดท้ายความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเรื่องนี้ค่ะ จะจบลงยังไงเนาะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในเรื่องนี้นะคะ เขาอาจจะยังไม่ปล่อยคุณไป อือฮึ คุณและเขาอาจจะยังไม่ได้จบความสัมพันธ์ครั้งนี้ไป มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ มันยังอยู่กับที่อะค่ะ ก็คือว่ามันยังจะดำเนินความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆ อือฮะ มันจะหมุนไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆ ซึ่งมองว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันยังไม่จบ คือมันจะมีเรื่องของ โชคชะตาหรือ พรหมลิขิตบางอย่างที่มันยังผูกคุณกับเขาไว้ และทำให้คุณกับเขาต้องกลับมาคุย หรือกลับมาจูนกันแบบนี้อีกรอบนึง ใช่ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ไม่จบค่ะ เขาและคุณต่างคนต่างชอบกัน แต่ชอบกันคนละแบบ บางคนอาจจะแสดงความรักแบบเด็กๆ อีกบางคนก็แสดงความรักแบบผู้ใหญ่ แล้วมันคุยกันไม่รู้เรื่อง มันเลยทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันพัฒนาไม่ไปถึงไหน แต่สำหรับคนที่เลือกกองนี้ก็คือนิยายและความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มันก็จะยังไม่ชัดเจนแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆเลย อือฮึ ใช่ มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละไปเรื่อยๆ มองว่าคนที่เลือกกองนี้อาจจะเป็นคนเก่าๆด้วยซ้ำนะ อาจจะเป็นคนเรื่องราวในอดีต คนเก่าๆในความสัมพันธ์ได้กลับมาพัฒนาดูใจกันอีกรอบ โอเคค่ะ จบกันไปแล้วนะคะ สำหรับกองที่สองเนาะ ถัดมาค่ะ กองสุดท้ายค่ะ อันดับแรกเลยค่ะ หยกขอเช็คพลังงานความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาก่อนนะคะ ลักษณะความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นความสัมพันธ์รูปแบบไหนกันคะ ในบางท่านนะคะ อาจจะเจอกันแบบปุ๊บปั๊บ ก็คือว่าเจอกันปุ๊บคุยกันปั๊บ เหมือนแบบว่าโชคชะตาส่งกันและกันมาให้แบบมาเจอกันอะไรประมาณนี้ คือเจอกันปุ๊บคุณและเขาจะชอบกันเลย มันเหมือนมีแรงดึงดูดบางอย่างที่มันดึงดูดคุณกับเขาไม่สามารถแบบละสายตากันได้เลย เจอกันจากสายงานค่ะ เจอกันจากการแนะนำจาก โอ้ ขอโทษค่ะ ไพ่หล่น เจอกันจากการแนะนำของคนรู้จัก จากเพื่อนของเพื่อน แนะนำกันให้รู้จักอะไรประมาณนี้ เริ่มต้นความสัมพันธ์จากเพื่อนก่อน แล้วค่อยพัฒนาเป็นคนรัก หรือเป็นคนคุยกันในระยะเวลาถัดมา คุณและเขาต่างรู้ดีว่าเราอะค่ะ เริ่มความสัมพันธ์ที่มากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟน แต่มันก็อาจจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ได้ที่รู้สึกว่าอาจจะยังไม่ลืมคนเก่าอาจจะยังไม่ลืมรักเก่าๆของตัวเอง เพราะว่ามันยังมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ไม่สามารถลืมคนเก่าได้ยังคิดถึงและโหยหาอยู่เสมอ แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็พยายามคิดว่าหากฉันเอาความดีเข้าสู้ มันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น เขาอาจจะมาสนใจเรามากขึ้นอะไรประมาณนี้ ใช่ จริงๆความสัมพันธ์ในครั้งนี้ก็คือคุณรู้ดี และเขาเองก็รู้ดีว่ามันมากกว่าเพื่อนแต่มันไม่ใช่แฟน ขอดูความรู้สึกของเขาหน่อยค่ะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาชอบคุณนะ ชอบคุณมากๆเลย คุณมีบางสิ่งบางอย่างที่ตรงสเปคตรงใจเขา แต่ในขณะเดียวกันเขาค่อนข้างกลัวกับการเปลี่ยนแปลงพอสมควร เขาไม่กล้าที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครในตอนนี้ แต่ในขณะเดียวกันเขาไม่ได้อยากเสียจะสูญเสียคุณไปค่ะ อือฮึ ถัดมาค่ะ เดี๋ยวขอดูความรู้สึกของคุณหน่อยค่ะ คุณรู้สึกเหนื่อยและท้อแท้มาก คุณอยากจะถอยจากความสัมพันธ์ในครั้งนี้หลายรอบมาก เพราะว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณมองว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ด้วยซ้ำ คุณรู้สึกเหนื่อย คุณรู้สึกเบื่อ แบบเองไม่ลืมแฟนเก่าของเอง แต่ในขณะเดียวกันเองก็จะเอาข้ามาเป็นคนคุยด้วยอย่างนี้หรอ ขอความชัดเจน ขอความยุติธรรมหน่อยอะไรประมาณนี้ คุณจะคิดอยู่อย่างนี้อยู่ในหัวของคุณ อือฮึ และสุดท้ายค่ะ ความสัมพันธ์ ในอนาคตจะมีรูปแบบเป็นอย่างไร ความสัมพันธ์ในอนาคตค่อนข้างดีนะคะ อาจจะเป็นต้นร้ายปลายดีค่ะ คือคุณและเขาก็จะพัฒนาความสัมพันธ์แบบนี้ไปเรื่อยๆ มีโอกาสที่เขาจะเริ่มชัดเจนในความรู้สึกของตัวเองมากขึ้น เขาจะมอบบางสิ่งบางอย่าง มอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณ แม้ว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้เขาจะดูไม่ชัดเจนหรือยังไม่พร้อมกับทุกสิ่งทุกอย่าง หรือพร้อมกับความสัมพันธ์ขนาดไหน เขาก็จะอยู่ภายใต้การควบคุมของคุณ คือคุณสามารถควบคุมในเรื่องของความรักในครั้งนี้ได้อย่างชัดเจนมากๆเลย มีโอกาสที่เขาจะยอมทำตามทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณขอ อือฮึ หยกมองว่าคนที่เลือกกองนี้ไม่เกิน สามถึงหก เดือน คุณกับเขามีโอกาสพัฒนาถึงขีดสุดได้เลื่อนสถานะกันเป็นแฟน ในบางท่านอาจจะได้แต่งงานหรือคบหาดูใจกันแบบ สูงสุดของเรื่องความรักเลย ใช่ เพราะว่าไพ่ออกมาค่อนข้างสวย แต่อย่างไรก็ตามอาจจะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เหนื่อย หรือ take action กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้มากเกินไป อาจจะท้อแท้บ้างในบางครั้งแต่ขอให้คุณอย่าเพิ่งท้อถอย เพราะว่าอีกไม่นานเขาเริ่มจะใจอ่อนและจะยอมมองมาที่ตัวคุณและพร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณในอนาคตค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับหัวข้อนิยายรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะสำหรับใครฟังแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันตรงจังเลยคุณหยกสามารถคอมเมนต์ให้หยกฟังได้เลยนะคะ แต่ถ้าหากใครดูแล้วยังรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่เรื่องเราระหว่างเรากับเขาเลยค่ะคุณหยกอะไรแบบนี้ก็สามารถเลือกไพ่แล้วก็กรอวิดีโอดูอีกรอบหนึ่งได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้หยกไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย